ป๊าดกินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม
อย่ามาหาจมเด้อ
กูเงือดหลายดอก
อย่ามาหาจมอย่ามาหาจมคนหิวเนาะคนในการงานมาเนาะ
เอ้าเฒ่า
ว่าหยัง
อีเอิญมันกลับไปนี่อีเอิญกลับไปนี่
บัว มันจะกลับอยู่
ป๊าดมันสิสี่ทุ่มแล้วเด้เฒ่า
เออ
เจ้าโทรหาลูกจักเที่ยไปเดี๋ยวนี้
โทรไปแล้วมันมาเดี๋ยวมันก็กลับ
แม่ มึงจะสิสี่ทุ่มเนี่ยบ่ทันมาเลยลูกสาวแหม
โอ้เออ
โอ้ย
อ่ะนั่นดีมาแล้ว
เอาปะโถ เบิ่งนาฬิกานั้นจักทุ่มแล้วมึงไปเรียนภาษาอะไรของมึงนี่เหรอ
ก็กำลังสิสี่ทุ่มเด้เอาเอาหมวกไว้
โอ้ปะโถมันก็ไปโพด ฮะไปยังกระดอกกระเดียแท้ลูก
ก็ไปเรียนไงพ่อ
ไปเรียนยังปานนี่เดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้ได้เวลากลับบ้านรถแม่เรียนเสร็จแล้วแม่
ทำมาเป็นจมทำมาเป็นจ
โอ้มึงนี่นิสัยบ่ดีนิสัยบ่ดีพ่อบ่มัก
ม เมื่อเช้าเนี่ยหนูตื่นมาตีห้าสิไปโรงเรียนพ่อมาม้อยอยู่หน้าประตูดีนะหนูตื่นน่ะบ่สันมีผู้ใดไปเปิดประตูบ้านให้เด้ หนูกลับไว้ก็พ่ออีกโอ้กลับบ้านตีห้าพัวดีตัวหนูมาเปิดให้อ่ะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังหรอกลูกบ่เป็นหยังดอก <laughs> กลับดึกก็บ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
มื้ออื่นมื้ออื่นกลับดึกกว่านี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เป็นหยังลูกบ่ต้องว่าให้ลูกบ่ต้องว่าให้ลูกเฒ่า
ไปกันเด้
เขาวัยรุ่นเขาวัยรุ่นเขาวัยรุ่นปล่อยเขาปล่อยเขา
อสนะ
บ่ต้องไปว่าให้เขา
จักสิมีผู้ใดมาเปิดประตูให้อีกบ่บู๊
เอ
ตีห้าน่ะ
อไปไปลูกอาบน้ำเด้อลูกเด้อกับข้าวอยู่ในตู้เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยว
บ่ต้องไปว่าให้ลูกบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าเลย
โอ๊ยสิไหวลูกยังสิไหวมึงนี่หลังไปหยังไหมจะเข้าบ้านตีห้าน่ะนะ
ไปหยัง
ฮะ
ไปหยังเดี๋ยวนี้
เอาข่อยว่าไม่เจ้านอนอยู่น้ำข่อยบ่แม่นติเมื่อคืนเนี่ย
เอาข่อยก็นอนนำเจ้าได้ล่ะ
ลูกคือว่าเจ้าเข้าบ้านตีห้าเมื่อคืนเนี่ยม้อยๆเข้าบ้านตีห้า
โอ้ยเนาะ เข้าบ้านจังได ข่อยไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำแล้วข่อยก็ย่างเข้ามาบ้านเข้ามานอนดิ โอ้ยอย่าไปว่าให้มันปล่อยมันลูกอ่ะเขาใหญ่แล้วเขาใหญ่แล้ว
ไหว้มา
อย่าไปว่าหยุดหยุดบ่ต้องเว้าอย่าไปว่าให้ลูก
ไหว้มึงเหรอ
เออไปว่าให้ลูกให้หยังเดี๋ยวนี้ ลูกใหญ่แล้วเขาต้องให้อิสระเขาบ้างเด้เขาจะไปว่าให้ลูกกิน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 บ่ละติกินบ่ไปมาขอไปเมียนมา กินบ่ไปนี่ กิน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 ต่ออย่าไปว่าให้ลูกหุบปากไปเลยบ่ต้องว่าให้ลูก เขาเขารู้จักอยู่ว่าเจ้าสิว่าให้ลูกอย่าไปว่าให้เขาเขาใหญ่แล้วเขาเอาตัวรอดได้แล้วเขา เออหยุดบ่ต้องเว้าบ่ต้องว่าให้ลูก กินกินไปล่ะอิ่มแล้วเขาจะไปเมียน กินอิ่มไปอิ่มไปเอาไปนี่ขันอิ่มขันบ่อิ่มก็กินต่อไป อย่าไปว่าให้ลูกเฒ่าอย่าไปว่าให้ลูกเออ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  โอ้ยเนาะลูกเนาะลูก
สิว่าให้มึงนี่ล่ะกูบ่ได้ว่าให้ลูกบักเอ้า โอ้ยเนาะโอ้ยกูเว้าแน่เนาะ